สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันยุ่งๆค่ะ ก็คือว่าพาสามีไปโรงพยาบาลมาค่ะ หลังจากที่ชีไม่สบายมา2 วัน 3 วัน 2 วันค่ะ ก็คือว่าอาจจะเป็นอากาศเขาเรียกว่าอากาศประมาณว่าร่างกายขาดน้ำ dehydrate อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าเมื่อเช้าก็พาชีไปหาหมอที่คลินิกตอน6 โมงเช้า วัดไข้อยู่ที่ 40 เซลเซียส ไข้สูงมาก <coughs> ทางหมอท่านก็ให้ยา เขาเรียกเป็นยาแก้อักเสบเพื่อในการฆ่าเชื้อต่างๆ เพราะเขาวินิจฉัยบอกว่าน่าจะเป็นติดฟลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ให้ยานู่นนี่นั่นแก้ปวดมา เสร็จแล้วท่านบอกว่าถ้าไม่หายภายในเที่ยงวันยังทานอะไรได้ไม่เยอะ ให้ไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล <coughs> เสร็จพี่ๆทำการแต่งตัวได้เสร็จ 11 โมง 11 โมงครึ่งมั้งก็ออกไปกันค่ะ ก็ทีนี้เสร็จไปถึงนั่นก็ 11 โมงไปถึงนั่นก็เกือบเที่ยงนะก็ทำการเขาเรียกว่านะ ข้อมูลว่าไปให้เจ้าหน้าที่ชื่อสามีเที่ยงหมอก็มาตรวจ แต่ก่อนมีพยาบาลคนหนึ่งนิสัยน่ารักมากเลยค่ะ ซึ่งว่าท้องนั้นเป็นช่วงพักกลางวันใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีหมอตรวจ ทีนี้เสร็จ <coughs> เขาก็เลยช่วยพี่พิมพ์ด้วยการโอเคทำการกรอกประวัติแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะสอบประวัติสอบข้อมูลของสามีพี่พิมพ์ว่าเป็นยังไงอาการยังไงบลาบลาทั้งหลาย <coughs> ซึ่งมีคนนั่งรออยู่เยอะมาก แต่เราได้รับการช่วยเหลือตรงนั้น แล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะ เสร็จเขาก็ส่งสามีพี่พิมพ์เข้าห้องฉุกเฉินเลยค่ะ เพราะว่าชีสั่นชีแบบว่าเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย <coughs> พี่พิมพ์เข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉินกับชีตั้งแต่เที่ยง 10หมอมาตรวจพยาบาลมาวัดนั่นวัดนี่ว่ากันไป เสร็จมาเจาะเลือดแล้วเขาบอกว่าต้องใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่งในการฟังผลนะเจาะเลือด เราแต่เที่ยงครึ่งผลตรวจมาที 3 โมงครึ่งบ่ายครึ่ง 2 ครึ่ง 2มันมากกว่า1 ชั่วโมงนะเพราะพี่เป็นคนตรงเวลาเข้าใจไหมคะเสร็จทีนี้โอเคเราก็นึกว่าโอเคหมอก็มาวินิจฉัยก็กลัวจะเป็นมาลาเรียอะไรที่เขาตรวจเลือดไปนะคะ อะไรอย่างเงี้ย <coughs> โทษทีหรือว่าเราจะไม่สบายด้วยค่ะต้องกินยาแล้วค่ะเสร็จทีนี้ก็ตรวจเลือดผลอะไรของชีก็ไม่มีอ่ะชีไอแล้วค่ะโอ๊ยตายแล้วน่ากลัวชีก็ไม่มีผลอะไรที่น่ากลัวแต่คือว่าโพแทสเซียมโลไปนิดนึงให้พวกกินพวกเงาะไม่ใช่กินพวกองุ่นกินพวกกล้วยแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จทีนี้3 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป รู้ไหมคะว่าหมอเขาออกยาอะไรมาให้ไอโปรเฟนค่ะยาแก้ปวด กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่างๆ3 ชั่วโมงครึ่งคุณหมอออกมาให้แค่นี้เองเหรอคะ ทำไมไม่ออกให้มันมากกว่านี้นิดนึง ซึ่งเขามีความรู้สึกเขาตัวร้อนมากเขาเป็นไข้สูงมากวัดได้ยังได้39ค่ะตอนบ่ายนี้ น้ำเกลือก็ไม่ให้ก็เหมือนที่พ่อหมอที่ไปหาตอนเช้าเขาบอกว่าน่าจะเป็นประมาณว่า dehydrate นะคะก็คือว่าประมาณร่างกายขาดน้ำเหมือนฝรั่งก็สมมติถ้ามันร้อนมากอย่างนี้ใช่ไหมร่างกายเราก็จะขาดน้ำ ต้องน้ำเยอะๆก็คือสามีก็ทานน้ำผลไม้เยอะขึ้นช่วงเช้า ก็สงสารชีนะคะชีแบบว่าหน้าถอดสีเหมือนกันค่ะชีอยู่นั้นประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งพอชีมารับใบสั่งยาพร้อมเราใบจ่ายยา ชีได้แค่ไอโบรเฟนมาชีก็บอกฮะ3 ชั่วโมงครึ่ง เขาแค่นี้เองเหรอเขาไม่มีอะไรแบบว่ามากกว่านี้แล้วเขาก็ถามว่าอีกหน่อยถ้าฉันโรคหัวใจฉันมีปัญหาที่เมืองนี้ถ้าฉันอยู่ที่นี่แล้วฉันจะทำยังไงเขาบอกถ้าเธอไม่อยากอยู่ก็ไม่เป็นไร ไปอยู่เมืองใหญ่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแล้วเขาก็บอกว่าไงไหมไม่เป็นไรหรอก ฉันอยู่ที่นี่เพราะว่าครอบครัวฉันอยู่ที่นี่แล้วก็เพื่อนฉันอยู่ที่นี่อ๋อ ทำตัวแอบแบวอีก แต่เมียนี่วีนสุดฤทธิ์นะคะในห้องฉุกเฉินไม่เชิงวีนค่ะแต่คือหน้าอย่างเงี้ย3 ชั่วโมงครึ่งค่ะคุณขาคุณทำงานอะไรกันคะ ฉันเห็นพยาบาลเตียงหนึ่งพยาบาล3 คนหมอ2 คนอย่างเงี้ย forward ไม่ได้วีนนะแค่บ่นโอเคนะคะถ้าไปจี้แทงใครก็ขอโทษด้วยนะคะในหน้าที่การงานนั้นตรงนั้นเพราะว่า ไม่ชอบรอค่ะโทษที และเป็นคนน่านที่นิสัยเสียด้วย ก็จริงๆค่ะก็คือว่าอยากให้ระบบการทำงานอะไรมันไวกว่านี้นิดนึง โอเคนะคะถ้ามี โรงพยาบาลเอกชนก็จะไปถ้ามีคลินิกเขาเปิดตอนกลางวันก็จะไปแล้วค่ะ โอเคนะคะมาบ่นให้ฟังโอเคบายขอให้สามีหายเร็วๆแล้วกันเนาะ บ๊ายบายพี่พีไม่ค่อยสวยนะวันนี้